สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้มาพบกับช่องเกษตรกรฟาร์มครับ ดำเนินรายการโดยลุงทิพย์ วันนี้ก็จะพามาชม ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ครับ เชิญรับชมเลยครับ จะถ่ายบรรยากาศข้าวโพดเนาะครับใกล้จะเก็บเกี่ยวแล้วครับ โตเต็มที่แล้วแต่ว่ายังบ่ทันแก่ครับ ชมบรรยากาศครับของเดือนมีนาครับ ตอนนี้แดดก็อ่อน คือฝนสิตกนะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ เพื่อจะได้ชมคลิปใหม่ๆต่อไป ขอบคุณครับ สวัสดีครับ